วันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะว่าใครกันแน่คือคนครอบงำทางการเมืองจนทักษิณบอกว่าโอ้ยกฎหมายเฮงซวย กฎหมายผิด ทักษิณไม่เคยทำผิดนะ แต่ทำในสิ่งที่กฎหมายห้าม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะ หนีไม่พ้น นะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรนะที่ปรากฏว่าพูดถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
คดี หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ พรรคร่วมรัฐบาลให้สัตยาบันกันไว้ว่าเราจะ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เราจะไม่แตะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวหนึ่งหนึ่งสองปัญหามันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมาย ผมก็เป็นเหยื่อรายหนึ่ง นะฮะกรรมการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยจุดมันอย่างนี้สมมุติว่าคนที่รับคดีครั้งแรกบอกว่าเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่จงรักภักดีฟ้องไปก่อนทั้งทั้งหลักฐานไม่มี คนที่สองไม่เฮ้ยไม่ฟ้องเดี๋ยวโดนอีกก็ฟ้องฟ้องฟ้องมา โดยที่ไม่ได้ดู ความถูกต้องของหลักพยานหลักฐาน เลยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยการจงรักภักดีในลักษณะนี้ไม่ถูกต้องการจงรักภักดีที่ถูกต้องเนี่ยคือการรักษากฎหมายที่เกิดความเป็นธรรม อันนี้คือสิ่งที่ต้องแก้ไขแต่ว่า ก็ไม่ง่ายในการแก้ต้องใช้เวลา แต่ต้องแก้แน่ ก็การเมืองไงฮะ ก็ดูที่ผมเนี่ย โดนหนักที่สุดทั้งนั้นที่เป็นคนที่ ถวายงานที่สุดแต่ด้วยความหมั่นไส้เรื่องธรรมดา เคยคุยคุณธนาธรบอกว่าผมก็โดนสามพรรค แล้วไปอยู่เมืองนอกตั้งสิบเจ็ดปีเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยขอให้เราช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองเป็นหลักอย่าไปอย่าไปพยายามลื้อโครงสร้างจนมากเกินไปนะถ้าเราแก้ปัญหาด้วยหลักการ แล้วเอาบ้านเมืองให้อยู่ได้เนี่ยมันจะดีที่สุดแต่ไปคิดถึงว่าสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่ประชาชนคนไทยเคารพนับถือ เป็นซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญของสถาบันเนี่ยเราต้องจรรโลง อย่างเดียว แต่เรามีวิธีการผมไม่ได้บอกว่าคุณธนาธรหรือพรรคก้าวไกลจะไม่จะไม่ไม่จงรักภักดีแต่ว่าต้อง มีวิธีการที่ยึดหลักให้ถูกต้องนะฮะยึดหลักเรื่องของความถูกต้องของบ้านเมืองไปแล้วอย่าไปมุ่งหาเสียงบางทีจุดโฆษณาเนี่ยมันอันตราย กว่าจุดที่ความตั้งใจจะทำ
วันนั้นความเป็นจริงนั้นเนี่ย หายไปนานพอสมควร โผล่ค่อยโผล่มาในงานทอดกฐินนะ
อืม
เป็นงานบุญ
ครับ
นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ในวัด ควรที่จะพูดเรื่องดีๆที่จะที่จะพูดได้
ครับ
บางเรื่องก็มีวิธีสารพัดที่จะตอบ
ครับ
แต่การตอบในวัดเนี่ยนะครับในงานทอดกฐินนั่น นะครับนอกจากเราระหว่างพิธีเนี่ยหน้าตาบอกบุญไม่รับทั้งนั้นทั้งที่
อืม
อยู่ในงานบุญ
อืม
พอสัมภาษณ์เนี่ยไปไกลเลย
อืม
พอเรื่องชั้นสิบสี่ก็ชั้นสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
อืม
นะครับถามวาสี่สอง แต่ว่าพอมาถามเนี่ยนะครับเรื่องการเรียกบรรดาพรรคการเมือง ตัวแทนพรรคการเมืองเข้าบ้านจันทร์สองล่าบอกไปกินมาม่ามาม่าอร่อย ถ้าเป็นการพูดด้วยอารมณ์ขันไอ้ยืนข้างๆยังหัวเราะไม่ออกสักคน
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นการพูดทายท้า
อืม
ถามว่าทายท้าใครก็ทายท้าประชาชน
อืม
ทายท้ากระบวนการยุติธรรมทั้งหลาย จากการกระทำเนี่ยนะครับตั้งแต่กลับประเทศไทยยี่สิบสองสิงหาคมปีหกหกมานั้น
ครับ
ทุกอย่างโดนทายท้าทั้งสิ้น
ครับ
ทุกกระบวนการไม่ต้องติดคุกสักวันเดียว
อืม
การใช้ดุลพินิจเนี่ยนะครับพอเวลาผ่านมาปีเศษ เพิ่งรู้ว่าคนตัดสินใจคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจคือพยาบาล
อืม
ทั้งที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยเดินทางมาหนึ่งนาทีถึงนะ
ครับ
ไปตามแพทย์จากโรงพยาบาลเนี่ยเต็มที่เอาไม่เกินห้านาทีก็ถึงแล้ว
ครับ
นี่พยาบาลใช้ดุลพินิจสี่นาทีตัดสินใจให้คุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ในโรงพยาบาลไอ้ในในเรือนจำนั้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเอาเข้าไม่ได้ต้องใช้โทรศัพท์บ้านวิดีโอคอลก็ยังไม่ได้
อืม
เพราะว่าเป็นเป็นเป็นโทรศัพท์บ้าน แต่เพื่อจะบอกว่า ทุกอย่างมันทายท้าหมด
ครับ
ทายท้าพระบรมราชโองการ
อืม
ทั้งที่บอกกับพระเจ้าแผ่นดินว่าเคารพกับกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง
อืม
ความผิดจริงก็คือการทุจริตคอร์รัปชันตามคำพิพากษาและบัดนี้สำนึกของการแห่งการกระทำนั้นแล้ว แต่ก็ไม่ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
ครับ
นะครับทั้งที่ได้รับพระบรมราชโองการลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีเนี่ยเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น นะครับยิ่งกว่าทายท้าพระบรมราชโองการ และก็ไม่แยแส
ครับ
เวชระเบียนซึ่งเป็นเป็นของพื้นฐานของคนป่วยมาก
อืม
ที่ปปชขอไปเขาไม่ได้ขอไปเผยแพร่
ประวัติประวัติของคนป่วยจะต้องอยู่ตามโรงพยาบาลและหน่วยงานรักษา
นี่เราไปนอนโรงพยาบาลนะครับ
ผมถามทันที
ก็เวลาหมอมาเขาก็บันทึก
ครับ
นะครับพยาบาลจับชีพจร
อืม
นะครับตรวจหัวใจวัดความดัน
อืม
ก็บันทึก
ครับ
ก็ปกติแต่ว่าเนี่ยนะครับคุณทักษิณเนี่ย ที่มันไม่ปกติว่าเวชระเบียนต้องต้องระบุว่า
อืม
ในหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันนั้นต้องวิกฤตอยู่ตลอดเวลานะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่วิกฤตเนี่ย จะต้องเอากลับมาโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
หรือส่งกลับมายังเรือนจำพิเศษ
ครับ
ไอ้นี่ต่างหากแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นพยายามอธิบายเป็นความลับผู้ป่วย มันไม่ใช่เอาเขาปปชไม่ได้เอาความลับของผู้ป่วยมาเผยแพร่
อืม
เขาต้องการจะดูว่าแพทย์ และพยาบาลปฏิบัติหน้าที่โดยชอบหรือไม่
ครับ
เพราะกรณีเรื่องตัวคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในสำนวนที่ธีรยุทธสุวรรณเกษรเนี่ย ร้องไป
ครับ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่กรณีปปชเขาพุ่งเป้า ไปที่โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเถอะนะครับการทายทายท้า สังคมทายท้าประชาชน เพราะตัวเองเป็นคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตในคดีทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ ครับ
ประเทศจีนประธานาธิบดีสี
อืม
นะครับเขาสร้างชาติด้วยการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
นายชุนนายทุนชั่วข้าราชการโกง
อืม
ต้องทำให้เสียชีวิต
ครับ
นะครับเวียดนามดูดินะครับ จัดการเลย
อืม อืม
บ้านเมืองเขาเปลี่ยนของเราเคารพ คนต้องคดีทุจริต นะครับมาเป็นผู้นำจิตวิญญาณ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น กรณีนี้เนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าเป็นการถ่ายท่าถ้าวันนั้นมีสติสักนิด เขาบอกว่าผมจะไปถ้าศาลรัฐธรรมนูญประทับรับเนี่ย ผมจะไปให้การในชั้นศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
รอฟังวันนั้นเถอะวันนี้เป็นงานบุญนะครับก็ไม่ขอพูดเรื่องมันมีคำพูดมากมายไอ้นี่เรื่องชั้นสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเรื่องบ้านจันทร์สองล่าไป ไปกินมาม่ามาม่าอร่อย นะครับแต่ละพรรคก็เขาไม่ขำด้วยนะมันโดนมันจะโดนไปด้วยไง
อืม อืม
แล้วเนี่ยนะครับผมก็บอกว่า คนมันมีความรู้สึกว่ามันชักจะมากไปไหม
วิวาทะคุณธนาธรกับทักษิณชินวัตรเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวิวาทะที่ค่อนข้างจะแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าทันทีที่คุณทักษิณบอกว่าร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลไม่ได้ในขณะนั้น เพราะว่าก้าวไกลยื่นเงื่อนไขเรื่องต้องแก้หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งคุณทักษิณเตือนคุณธนาธรว่าไปมุทะลุแบบนี้มันจะไปยากเลยทำนองนั้น นะครับ ไม่ทันไรคุณธนาธรก็โพสต์โต้กลับชี้แจงว่าพรรคก้าวไกลในขณะนั้นเนี่ยไม่ได้คิดจะเอาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นนโยบาย แล้วที่เราพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่าเราถูกถามจากสื่อมวลชน มันไม่ใช่นโยบาย มันก็เลยมีปัญหาทันทีว่า อ้าวตกลงเฉพาะกับพรรคก้าวไกลเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองเป็นนโยบาย หรือเป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลไหม เพราะในขณะนั้นหลายฝ่ายเรียกร้องกลางสภาด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าให้ถอดเรื่องนี้ลดเพดานเรื่องนี้ ทุกฝ่ายจะได้เข้าร่วมรัฐบาลได้ แต่ทำไปทำมามันดูเหมือนเอาเป็นเงื่อนไขวะแม้ไม่ได้เป็นนโยบายแถลงให้ชัด แต่ว่าเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลเนี่ยในหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นจุดยืนของพรรคก้าวไกลในขณะนั้น พอคุณธนาธรพูดแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วความจริงคืออะไร หรือว่ากำลังส่งสัญญาณบอกพรรคประชาชนว่าต่อไปเราจะไม่พูดหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะอธิบายกับมวลชนผู้สนับสนุน แล้วก็เป็นเสียงไม่น้อยทีเดียวที่เลือกพรรคก้าวไกลเพราะชัดเจนเรื่องหนึ่งหนึ่งสองว่าต้องแก้ไขหรือต้องยกเลิก ในที่สุดอะไรทำนองนั้น อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็น อีกอีกอีกบริบทหนึ่งที่พรรคประชาชนอาจจะต้องเคลียร์ตัวเองเรื่องหนึ่งสองให้ชัดนะครับ รวมทั้ง ประเด็นที่คุณทักษิณพูดว่ามันไม่ต้องไปแก้กฎหมายใหม่ออกกฎหมายใหม่เหมือนที่พรรคประชาชนทำอยู่อะเราแค่ไปยกเลิกกฎหมายเก่ากฎหมายเฮงซวย นะครับแก้ไขมันแค่นั้นก็บ้านเมืองก็ไปแล้วนะฮะซึ่ง คุณธนาธรก็บอกว่ามันมันไม่จริงนะครับแล้วก็วิวาทะครั้งนี้จะบ่งบอกความสัมพันธ์ของสองคนว่าร้าวหรือแค่ ขัดแย้งกันนิดหน่อยแล้วก็จะเคลียร์กันได้เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณธนาธรกับคุณทักษิณผู้นำทางจิตวิญญาณของสองพรรคการเมืองใหญ่เนี่ย มันคุมอึมครึมแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนเพราะหลายคนมองว่า พรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ยมีความสัมพันธ์ดีกับพรรคเพื่อไทยโดยพระคุณทักษิณผ่านคุณธนาธรนี่แหละทำให้การตรวจสอบของพรรค ประชาชนในสภาขณะนี้ดูเหมือนเบาบางไปนิดนะครับจับตานะครับว่านี่จะเป็นจุดรอยปริร้าวหรือว่า ทำให้ความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยจบลงนะครับและจะแข่งขันกันอย่างจริงจังมากขึ้นในการเมืองไทย
คำพูดของทักษิณที่ผ่านมาก็ไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน นะครับที่จังหวัดอุดรธานีเดินทางไปสองวันไปหาเสียงบอกว่าเขาเดินทางไปนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จะต้องได้เป็นคนของเขา นะครับและเขาก็พูดถึงเรื่องของมาตราหนึ่ง สองเรื่องของนิรโทษกรรมเขายืนยันว่าจะทำนิรโทษกรรมให้ได้ นะครับแต่ก็จะไม่แตะเรื่องของมาตราหนึ่ง สองแต่ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับเรื่องของการที่เขาไม่ได้ติดคุกในชั้นสิบสี่พอถูกนักข่าวถามก็กระโดดหนีแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการที่เขาพูดถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจรอบนี้ บอกเคยคุยกับธนาธรแล้วเรื่องของมาตราหนึ่ง สอง ธนาธรก็ทำการตอบโต้มานะครับว่าทักษิณพูดไม่หมด นะครับเรื่องของมาตราหนึ่ง สองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล เจี๊ยบซึ่งเป็นริ้วล้อของธนาธรก็โผล่ออกมาธนาธรก็อ้างว่าในฐานะ ที่ ปรึกษานะฮะแล้วก็เป็นคณะหาเสียง ของพรรคก้าวไกลก็พูดมาในฐานะนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีฮะคนที่เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย ก็คือทักษิณชินวัตร คน ที่เป็นเจ้าของพรรคส้มนะไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่ก้าวไกล พรรคประชาชนก็คือธนาธร นะครับการที่ทักษิณออกมาพูดครั้งนี้ก็คงจะเป็นคำตอบชัดเจน นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะว่าเขามีความสัมพันธ์กันมีการพูดคุยกันมีการเจรจากันและเคยเกี่ยวข้องกันมาโดยตลอด นะครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจคำพูดของทักษิณชินวัตรขณะที่เดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี มีคำสั่ง นะครับปราศัยเรื่องการแจกเงินคนอายุสาม ห้าสิบปีขึ้นไป นะครับว่าจะแจกคนคนละหมื่นจากนั้นเดือนมีนาคมก็จะดำเนินการเรื่องของ Digital Wallet นะก็คงชัดเจนเหมือนกันนะ ว่า ใครเป็นคนสั่ง รัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการคลังก็เด้งรับทันทีว่าจะทำการพิจารณาทันทีนะฮะ เดือนพฤศจิกายนก็จะมีการประชุมแจกเงิน นะฮะคนละ หนึ่งหมื่น บาทให้คนอายุห้าสิบปีขึ้นไป นะฮะแล้วก็เรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตก็จะเป็นเดือนมีนาคม หุ้นส่วนสังเกตไหมฮะ ชัดเจนไหมเรื่องของการครอบงำทางการเมือง วันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะว่าใครกันแน่คือคนครอบงำทางการเมืองจนทักษิณบอกว่าโอ้ยกฎหมายเฮงซวย กฎหมายผิด ทักษิณไม่เคยทำผิดนะ แต่ทำในสิ่งที่กฎหมายห้าม คำพูดของ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยุ่มลุงที่เคยปราศัยในสภาผู้แทนราษฎรไว้วันนี้คงเห็นชัดขึ้นนะฮะ ผมถามหุ้นส่วนอีกครั้ง ทักษิณครอบงำพรรคการเมืองไหม ทักษิณมีความสัมพันธ์กับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจริงหรือไม่เพราะคำพูดของเขาพูดออกมาหุ้นส่วนเชื่อว่าอย่างไรและผมถามคำถามสุดท้ายเลย ท่านเชื่อว่า ทักษิณ พรรคการเมืองหกพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะรอดพ้นจากคดีครอบงำทางการเมืองหรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วม สนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดูและจะอยู่เบื้องหลัง พระปริสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป